กัมพูชา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเป้ซัน เด็กชายคนหนึ่งเกิดมาท่ามกลางความยากจนที่สุดขีด เขาไม่มีรองเท้า ไม่มีหนังสือเรียน เขากลายเป็นเด็กวัด ไม่ใช่เพราะศรัทธา แต่เพราะไม่มีทางเลือก เด็กคนนั้นชื่อว่าฮุนเซน ไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่ง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดของกัมพูชา ไม่ใช่ด้วยคุณธรรม แต่เพราะเขาทำทุกอย่างเพื่ออยู่รอดและขึ้นเป็นใหญ่ พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ขบวนการเขมรแดงยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ พวกเขาบอกว่าจะสร้างสวรรค์ของคนเท่าเทียม แต่สิ่งที่ตามมาคือนรกบนดิน เมืองถูกล้าง ผู้คนถูกขับออก โรงเรียนกลายเป็นคุก โรงพยาบาลกลายเป็นสถานที่ทรมาน ฮุนเซน ในวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี คือหนึ่งในผู้นำกองรบของพอพอต เขาบัญชาการแนวหน้าในภาคตะวันออก แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่การปฏิวัติ มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของคนในชาติเดียวกัน และในปีต่อมา ฮุนเซนตัดสินใจหักหลังพอพอต เขาหนีข้ามพรมแดนไปยังเวียดนาม พร้อมแผนการที่ไม่มีใครคาดคิด เขาจะกลับมา แต่ในอีกบทบาทหนึ่ง เขาจะกลับมาเพื่อยึดทั้งประเทศ